ต่อกันที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบตรนะครับเตรียมยุติการค้นหาเด็กชายวัย แปด เดือนคาดว่านะครับร่างของเด็กชายน่าจะถูกสัตว์ในคลองกินร่างไปแล้วขณะเดียวกันได้มีการกำชับไปยังพนักงานสอบสวนนะครับขอให้ทำสำนวนให้รัดกุมด้วยครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าคดีแม่เด็กชายวัย แปด เดือนโยนลูกทิ้งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมว่าขณะนี้ผ่านมากว่าเดือนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานยังคงเร่งค้นหาร่างเด็กชายวัย แปด เดือนครบทุกพื้นที่รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วย แต่ว่าขณะนี้ยังไม่พบร่างซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเด็กชายมีรูปร่างเล็กซึ่งอาจจะถูกสัตว์ในคลองดังกล่าวกัดกินร่างไปแล้วซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการหารือกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด เพื่อยุติการปฏิบัติการค้นหาและเร่งสรุปสำนวนการสอบสวนส่งฟ้องแม่เด็กก็คาดว่าจะมีการแถลงปิดคดีดังกล่าวที่สภ.บางหลวงจังหวัดนครปฐมในเร็วๆนี้ต่อไปครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าแม้ว่าขณะนี้ยังไม่พบร่างเด็กชายวัย แปด เดือนแต่พนักงานสอบสวนจะต้องทำสำนวนให้ครบถ้วนรอบคอบรัดกุมทุกประเด็นโดยสั่งการไปยังสภ.บางหลวงให้เรียกสอบปากคำแม่ของเด็กเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ยังสงสัย
ค่ะ
ขณะนี้ได้มีการหารือกับอัยการเพื่อส่งสำนวนไว้แล้วส่วนตัวเชื่อมาโดยตลอดว่าแม่เด็กเนี่ยรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำเพียงคนเดียวโดยก่อนหน้านี้มีการนำเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งการประมวลผลเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าแม่เด็กโกหก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนนายพอพานสามีแม่เด็กให้การตามความเป็นจริงครับคือมันขัดแย้งกันส่วนสาเหตุที่ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายพอพานในข้อหาค้ามนุษย์เนื่องจากพฤติการของนายพอพานยังไม่เข้าข่ายเนื่องจากการที่ให้แม่เด็กวัย แปด เดือนไปขายบริการได้เงินมาเพียง สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อครั้งซึ่งเงินที่ได้นำมาใช้จ่ายในครอบครัวไม่ได้ทำเป็นขบวนการแต่อย่างใดครับ
วันนี้ยังยังคือตัวนายพุทธเนี่ย วันนี้ในเรื่องของการกระทำเนี่ยยังไม่ถึงความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับเรา เราเราเราตรวจสอบร่วมกับพนักงานคัดแยกตั้งแต่ในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะเพราะว่ายังไม่ถึงความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับนะ ส่วน กรณีนิ่มนะครับวันนี้เนี่ย เมื่อวานผมก็สั่งให้ผู้กำกับโรงพักเนี่ยไปสอบสวนเพิ่มเติมในบางประเด็นนะฮะเพื่อจะให้ครบประเด็นนะเพราะว่าวันนี้ศพเนี่ยของน้องเขายังหาไม่เจอร่างยังหาไม่เจอนะเพราะฉะนั้น การค้นหาเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะหารือกับท่านผู้บัญชาการภาคเจ็ดนะครับนะว่าถ้าการค้นหาวันนี้ทั้งนักประดาน้ำทั้งในส่วนของกองบังคับการตำรวจน้ำในส่วนของมูลนิธินะครับเราแยกเป็นโซนๆแล้ววันนี้เราค้นทุกโซนแล้วนะครับก็ไม่พบนะตัวน้องแต่นี้ก็ผมก็มองว่าน้องเนี่ยอายุแค่แปด แปด แปดเดือนเองนะครับแล้วก็เด็กตัวเล็กมากนะครับบางทีลงไปในน้ำเนี่ยบางทีสัตว์น้ำ กัดกินบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็ไม่ทราบว่าซากจะเหลือหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สำนวนการสอบสวนเนี่ยนะน่าจะเป็นฝากฝากสามนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะคุยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับนะว่าถ้าการค้นหาหมดสิ้นเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะ สรุปยุติการค้นหานะครับแล้วก็จะได้สรุปสำนวนการสอบสวนเพื่อจะได้สั่งคดีส่งฟ้องต่อไป ยังเชื่ออยู่นะฮะเพราะวันนี้จากพยานฐานเนี่ยตั้งแต่แรกนะครับที่ผมลงไปดูด้วยตัวเองถึงถึงสองครั้งนะครับ เราเราพยานฐานอื่นมันไม่มีคนอื่นทำมีนิ่มคนเดียวนะครับนิ่มรู้อยู่คนเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานฐานจากเครื่องจับเท็จนะครับ ในส่วนของคำให้การ ตั้งแต่วันแรกนะครับรายงานการตรวจของเครื่องจับเท็จนะก็รายงานชัดเจนว่านิ่มเนี่ยให้การโกหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนพุทธเนี่ยให้การตามจริง นะครับเพราะฉะนั้นการกระทำของนิ่มเนี่ยนิ่มรู้อยู่คนเดียวเหมือนที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรก นะครับไม่มีคนอื่นนะครับมีนิ่มคนเดียวอืมคืออย่างนี้จากการที่พุทธเนี่ยให้นิ่มไป ไปค้าประเวณีนะครับนะ เงินที่เอามาใช้ก็มาใช้จ่ายในครอบครัวเงินไม่กี่ร้อยนะมันไม่ถึงขั้นเป็นกระบวนการค้ามนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คณะกรรมการคัดแยกเหยื่อเนี่ยได้พิจารณาแล้วนะครับนะแล้วพนักงานสอบสวนได้ชี้แล้วนะครับนะซึ่งเราก็ต้องเห็นตามคณะกรรมการคัดแยกเหยื่อนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเอาเงินเขาได้เงินมาค่าสามร้อยนะครับนะก็มาใช้จ่ายในครอบครัวนะครับมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้พยานฐานที่เราแจ้งไปเนี่ยครบถ้วนแล้วนะครับนะก็สิ่งสำคัญก็คือจะต้องสอบสวนรายละเอียดบางส่วนเพื่อจะให้สำนวนเนี่ยแน่นหนามากขึ้น นะครับวันนี้ในส่วนสำนวนเนี่ยเราก็ หารือท่านอัยการแล้วอัยการจังหวัดนครปฐมนะครับก็เห็นสอดคล้องกัน นะครับนะ คืออย่างนี้ส่วนนี้มันไม่ใช่มันส่วนนี้ไม่ใช่เป็นข้อบกพร่องนะฮะส่วนนี้ คืออย่างนี้วันนี้ ฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนเนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับนะเพราะฉะนั้น เรื่องการตัดสินคดีเนี่ยเป็นดุลพินิจของศาลนะครับแต่ว่าในส่วนสำนวนการสอบสวนเนี่ยเราต้องสอบสอบสวนไปให้ให้รัดกุมให้ครบทุกประเด็นนะกรณีที่ไม่มีศพนะครับกรณีที่ไม่มีร่างนะครับนะ กรณีผมยกอย่างเช่นพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้อง ถ้าศาลท่านใช้ดุลพินิจ ไม่ตรงกันส่วนนี้ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะแต่ว่าเมื่อเราทำงานกันอย่างเต็มที่วันนี้ก็ต้องเรียนตรงว่า คดีนี้ผมลงไปกำกับเองนะครับนะตั้งแต่ก่อนผมไปสหรัฐอเมริกานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งท่านผู้กำกับผู้กับสารวัตรนะครับฟันเฟืองทุกทุกอันนะครับเขาขับเคลื่อนกันเต็มที่ทุกวัน นะครับเมื่อวานก็ยังดำมันอยู่นะครับนะก็ถ้าคิดดูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังยังดำมันอยู่นะครับนะเพราะนั้นทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลที่ทำมาอย่างเต็มที่นะครับนะเพราะนั้นถ้าเราหาไม่เจอก็คือหาไม่เจอนะครับ
แล้วจะยุติการค้นหาเมื่อไหร่คะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะคุยกับท่านผู้บัญชาการนะถ้าถ้าวันนี้เรายุติได้ก็จะแถลง สรุปเลย นะครับก็อาจจะนัดแถลงพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็แถลงที่บางเลนไอ้ที่บางหลวง บางหลวงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ปิดคดีนี้นะครับนะเพราะ